สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูเนตร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องส่วนประกอบของวัตถุกันค่ะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้ค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เป็นภาพตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ นักเรียนคิดว่าวัตถุชิ้นนี้นะคะทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างคะ ค่ะ ตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะทำมาจากปูนปลาสเตอร์นะคะที่ผสมกันกับน้ำ โดยขั้นตอนการทำนะคะก็คือนำปูนปลาสเตอร์นะคะ ซึ่งปูนปลาสเตอร์เนี่ยค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆกับแป้งนะคะ ซึ่งจะมีสีขาวละเอียดนะคะ เมื่อนำมาผสมกับน้ำนะคะ จะเกิดการทำปฏิกิริยากัน เมื่อเรากวนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะนำไปเทใส่บล็อกพิมพ์เป็นรูปต่างๆนะคะ รอจนกว่าจะแห้งจะได้ตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ออกมานะคะ ซึ่งเราจะพบเห็นได้ในทั่วไปนะคะ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จะมีบริการนะคะ ให้ระบายสีกันใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนิยมนำมาทำเป็นกระปุกออมสินนั่นเองค่ะ เรามาดูวัตถุต่อไปนะคะ วัตถุชิ้นนี้นะคะคือกบไม้ค่ะนักเรียน จากที่นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ วัตถุชิ้นนี้จะเป็นของเล่นชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีไว้เคาะเพื่อให้เกิดเสียง โดยการนำไม้นะคะที่กบคาบอยู่นะคะ ออกมาแล้วก็เคาะบริเวณหลังที่เป็นรอยหยักนะคะ ซึ่งเมื่อเวลาเคาะนะคะ จะทำให้เกิดเสียงก้องกังวานคล้ายๆกับเสียงกบนั่นเอง นักเรียนคิดว่าวัตถุชนิดนี้นะคะทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างคะนักเรียน เก่งมากค่ะนักเรียน ซึ่งนะคะจะทำมาจากไม้นั่นเอง ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเปรียบเทียบกันระหว่างตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์นะคะ กับกบไม้ นักเรียนคิดว่าวัตถุสองชนิดนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะใช่แล้วค่ะนักเรียน วัตถุทั้งสองนะคะทำมาจากวัสดุคนละชนิดกัน โดยวัตถุที่หนึ่งนะคะก็คือปูนปลาสเตอร์นะคะทำมาจากวัสดุที่มีมากกว่าหนึ่งชนิด นั่นก็คือปูนปลาสเตอร์นะคะและน้ำค่ะ ส่วนวัตถุที่สองนะคะคือกบไม้ ซึ่งวัตถุนี้นะคะทำมาจากวัสดุเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือไม้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องได้นะคะ นั่นก็คือนักเรียนสามารถอธิบายการผสมกันของวัสดุได้นั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชนิดแรกนะคะ จากภาพนะคะเป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน เป็นภาพรองเท้าผ้าใบนั่นเอง ซึ่งจากภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกวัสดุออกจากวัตถุกันว่าใช้วัสดุอะไรบ้างนะคะ ในการทำรองเท้าผ้าใบ สิ่งแรกนะคะที่สังเกตได้นั่นก็คือ นี่ค่ะ คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ผ้า ซึ่งผ้านะคะมีคุณสมบัติ สามารถที่จะดูดซับน้ำได้ดี มีความอ่อนนุ่ม และไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ วัสดุชนิดต่อไปนั่นก็คืออะไรคะนักเรียน โลหะนั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าที่รองเท้าตรงที่ร้อยเชือกนะคะ จะมีโลหะเป็นวงกลมอยู่ ซึ่งมีเพื่อที่จะใส่สายเชือกนะคะ ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือ เชือกนั่นเองนะคะ โดยเชือกนะคะจะทำมาจากผ้าเหมือนกันค่ะ สิ่งต่อไปนะคะ นั่นก็คือยางนั่นเองค่ะ ซึ่งยางนะคะจะมีคุณสมบัตินั่นก็คือ มีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ดูดซับน้ำ ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้าค่ะ และนักเรียนคิดว่ารองเท้าผ้าใบนะคะ มีประโยชน์อย่างไรคะ เก่งมากค่ะนักเรียน รองเท้าผ้าใบนะคะ ช่วยหุ้มข้อเท้านะคะ เวลาเดินนะคะ สามารถเดินได้สะดวก จะรู้สึกคล่องแคล่วนะคะ รู้สึกสบายเท้า นอกจากรองเท้าผ้าใบนะคะ ก็ยังมีรองเท้าอีกหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกใส่ได้ตามความเหมาะสม หรือว่าตามสถานการณ์ต่างๆนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพโคมไฟนั่นเอง ซึ่งโคมไฟนะคะ มีส่วนประกอบของวัสดุอื่นๆ ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ คือพลาสติกนะคะ พลาสติกนี้นะคะ มีคุณสมบัติก็คือ สามารถหลอมเป็นรูปทรงต่างๆได้ ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า ไม่ดูดซับน้ำ และที่สำคัญมีน้ำหนักเบานั่นเองค่ะ ส่วนประกอบที่สองของโคมไฟนะคะ นั่นก็คือ ไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งไม้นะคะจะมีความคงทนแข็งแรงและไม่เป็นสนิมค่ะ ต่อมา อะไรคะนักเรียนที่ทำให้เกิดแสงสว่าง ใช่ค่ะ ไฟหรือว่าหลอดไฟนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ คืออะไรคะ นั่นก็คือปลั๊กไฟนะคะ สายไฟนั่นเอง ซึ่งสายไฟนะคะจะทำมาจากพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พันรอบสายไฟที่อยู่ด้านในนะคะ เนื่องจากพลาสติกนะคะ มีคุณสมบัติคือไม่นำความร้อนและไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อมาวัสดุที่สามของเรานะคะ นั่นก็คือแดนพัดลมนั่นเองค่ะ ซึ่งเชื่อว่าทุกบ้านนะคะ จะต้องมีพัดลม เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของพัดลมกันนะคะอ่ะอย่างแรกเลยก็คืออะไรคะนักเรียน ตะแกรงนั่นเองนะคะ เป็นตะแกรงเหล็กนะคะ ที่มีความคงทนแข็งแรงนะคะ เหล็กนะคะ สามารถดัดเป็นรูปทรงต่างๆได้ เหล็กมีคุณสมบัติอีกอย่างนึงก็คือนำความร้อนและไฟฟ้านะคะ วัสดุต่อไปนะคะ นั่นก็คือใบพัดค่ะ ใบพัดนะคะทำมาจากพลาสติกนะคะ ต่อมา ก็คือปลั๊กไฟนั่นเองนะคะนักเรียน อีกอย่างหนึ่งก็คือโครงของพัดลมนะคะ ซึ่งจะทำมาจากพลาสติกค่ะ จากตัวอย่างที่เราได้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมีหลักการอะไรคะในการจำแนกวัสดุนะคะ แต่ละชนิดที่ผสมกันอยู่ในวัตถุ ใช่แล้วค่ะ การเลือกวัสดุที่ผสมกันนั้นนะคะ เราควรจะเลือกวัสดุจากคุณสมบัติของวัตถุค่ะ ที่คล้ายคลึงกันนั่นเองต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าวัสดุนะคะที่นำมาผสมกันจะเกิดประโยชน์อย่างไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ทำให้เกิดวัตถุใหม่ๆขึ้นมานะคะ จากการใช้วัสดุนะคะหลากหลายชนิดเข้ามารวมกัน จึงทำให้เกิดเป็นสิ่งของชนิดใหม่ๆขึ้นมานั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือวัตถุแต่ละชนิดนะคะ เกิดจากวัสดุที่มีคุณสมบัติแตกต่างกัน โดยบางชนิดนะคะ เกิดจากวัสดุชนิดเดียว บางชนิดนะคะ เกิดจากวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เราจะเรียกวัตถุผสมนะคะ และเมื่อผสมกัน จะทำให้ได้คุณสมบัติที่เหมาะสม เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ตามที่ต้องการได้นั่นเองค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมเรื่องส่วนประกอบของวัตถุต่างๆนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่ม ส่งงานวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ